ปินดีๆนะคะตั้งแต่วันแรกนะคะซึ่งคนก็จะเยอะนะคะที่มาก็จะเห็นคนเยอะทุกวันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะโอเคค่ะพบกันแล้วก็ เราได้แรงเดี๋ยวข้อสุดท้ายแรงบันดาลใจที่จัดงานนี้
ค่ะแรงบันดาลใจก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยวัฒนธรรมของชาวสุรินทร์นะคะที่มีหลากหลาย104 พันลายของผ้าไหมสุรินทร์นะคะท่านก็จะรู้แล้ว104
อืม อืม อืม
พันลายมีมากมายแค่ไหนนะคะ1,400
ใช่ใช่ใช่
กว่าหมู่บ้านที่ดูเยอะมากนะคะ
ใช่ คุยไม่จบนะแต่
คุยไม่จบ
ทั้งปีก็ไม่จบเรื่องไหม
ลายอัตลักษณ์มี7 ลาย
ใช่ใช่
ลายประจำอำเภอก็มีนะคะ
อืมนะคะ
วัฒนธรรมเยอะมากวันนี้ก็คือพาณิชย์ก็ยกในเรื่องของตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมาให้ชมที่นี่
อืม อืมค่ะใช่
นะคะแล้วก็สินค้าสวยๆสินค้าดีๆ มาขายที่นี่นะคะอาหารก็อร่อยนะคะแล้วก็ผู้ซื้อเขาก็มาจากหลายจังหวัดนะคะโดยเฉพาะสีกรุงเทพศรีสะเกษอุบลมาซื้อที่นี่นะคะจากที่สงขลาเลยนะคะ
สุดยอดค่ะใช่ไม่แพงด้วย อืม ใช่ โอเค อ่าอ่า ค่ะ นะคะแอดตะวันรัศมีดีใจมากๆเลย
ค่ะดีใจเช่นกัน
ดีใจที่เกิดเป็นคนสุรินทร์และก็ได้มาถ่ายงานที่พาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ของเราจัดขึ้นทุกปีนะภูมิใจมากๆเลย
ดีใจ ค่ะ พาณิชย์ก็ภูมิใจนะคะที่ผลตอบรับดีมากนะคะ
โอ้ยดีใจมากๆผลตอบรับมากๆเลย
ก็ขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านพิสิทธิ์บุญทันท่านรองวสันต์แล้วก็ท่านรองทุกรองนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะหัวหน้าส่วนทุกส่วนนะคะที่ให้การสนับสนุนตั้งแต่นนขบวนคาราวานนะคะยิ่งใหญ่มากนะคะหลายๆส่วนนะคะอาจจะเอ่ยได้ไม่หมดเนาะนะคะก็ต้องขออภัย
ค่ะดีใจ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเออไม่หมดค่ะเพราะว่าเยอะเยอะมาก
เยอะมากนะคะ
ค่ะแอดมินก็
ขอบพระคุณทุกภาคส่วนค่ะ
ค่ะขอบคุณพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์นะคะที่มีงานดีๆแล้วก็สินค้าดีๆจัด ให้กับพวกเราได้มา ทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ซื้อเนาะ
ค่ะ
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ใช่เป็นศูนย์รวมค่ะ
แล้วก็เป็นศูนย์รวม ในเรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรม
ใช่ อืม
ให้กับน้องๆเยาวชนด้วยนะคะ
ค่ะ
น้องๆเข้ามาแสดง ความสามารถนะ
ค่ะรอดูปีหน้านะว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ชื่ออะไรนะคะคุณแม่คะพาณิชย์เรา
พี่รุณวันจงใจพักนะคะ
คุณพี่อรุณวรรณจงใจพัฒน์นะคะ
พี่รุณวันพี่รุณวัน
พิรุณวรรณจงใจพัฒน์
พี่รุณที่ว่าฝนนะคะแต่วันนี้ยังไม่มีฝนนะคะ
พิรุณแปลว่าฝนนะ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ของเรามากนะคะเดี๋ยวเราถ่ายให้ครบ 40 นาทีแล้วก็จะขอรูป พาณิชย์ลงปกนะคะขออีกครั้งหนึ่งนะคะอีก และอยู่7 นาทีเดี๋ยวชมบรรยากาศกันต่อนะคะทุกคน อันนี้แอดมินจำได้แล้วเมื่อวานเพราะว่าถ้านั่งข้างหลังเนี่ยแอดมินจะออกมาไม่ได้เห็นดารานะคะนักร้องแอดมินต้องมาเฝ้าตรงนี้นะ <laughs> โอเคนะทุกคนไป เดี๋ยวเรารอสักประมาณ6 นาทีนะคะทุกคนเก็บบรรยากาศ นะคะช่วง อีก10 นาทีใช่ไหม อ๋อแล้วค่ะ พอดีแหมะลงก่อนพอดี ขอบคุณ5เลิฟด้วยนะคะ อันนี้ก็ที่จบลงไปสวยๆเมื่อกี้น่ะ เหมือนดาราเลยนะคะ จินตลาสุขพัฒน์เลยนะคะ ทุกคนพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ของเรา แล้วก็ใจดีไม่ถือตัวด้วยนะคะ ก็ แนะนำงานต่างๆ ให้กับแอดมิน ตรงทุกอย่างที่จะทำไปแอดมินก็ได้กำลังใจจากพาณิชย์นะคะ สู้แล้วก็ทุกอย่างเลยนะคะ เราก็เลยพร้อมที่จะ แนะนำจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ให้ออกไป ทั่วโลกเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ของเราด้วยนะคะรออีก10 นาทีนะคะ น้องเนยใช่ไหมคะ
เมย์
น้องน้ำแข็งนะคะ
น้องน้ำแข็ง
น้องน้ำแข็ง ดูว่าน้ำแข็งจะเย็นหรือน้ำแข็งจะร้อนคอยดูนะทุกคน นะคะมา เดี๋ยวรออยู่ตรงจุดนี้นะ ยังไม่ได้ชม เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมก่อน อีก5 นาทีนะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์นะทุกคน เพราะว่าเวลา นักร้องมาเราจะไม่ได้ ไลฟ์สดนะคะ เราจะเก็บบรรยากาศ แล้วก็เบื้องหลังให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็มาเลือกกันได้เลยอีก1 วันนะคะทุกคนพรุ่งนี้พลาดไม่ได้เลย 19 นาฬิกาต่ายอรไทยนะทุกคนพรุ่งนี้พลาดไม่ได้นะคะ ต่ายอรไทยนะคะ ห้ามพลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรำเรือมอัสดา ของ มราชภัฏสุรินทร์นะคะ แสดงนะคะ ไปเดี๋ยวเราไป นั่งรอกันดีกว่านะคะ โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นการแสดงพื้นเมืองนะทุกคน การแสดงพื้นเมืองของ ม.